สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแจ็ค เจเอพี นะครับฮีโร่รถมือ2นะครับวันนี้อยู่กับรายการที่พารถมือ2นะครับซื้อรถมือ2แบบไร้กังวลต้องรายการนี้เท่านั้นนะครับรายการนี้จัดทำเพื่อลูกค้านะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับวันนี้เราอยากให้ลูกค้าซื้อรถแบบออนไลน์เว้นระยะห่างป้องกันโควิด -19 นะครับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic fd ปี 2008 นะครับตัว 1.8e เครื่อง 1,800 cc 140 แรงม้านะครับมากับเกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับคันนี้กำลังและเครื่องเนี่ยขุมพลังเหลือเฟืออยู่แล้วสำหรับการนั่งแค่ 5 คน แล้วก็ช่วงล่างแบบนี้นะครับสร้างความมั่นใจให้กับการขับขี่ได้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมไปรีวิวกันว่าสภาพนะครับในส่วนต่างๆของคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อย่างที่บอกครับเป็นเครื่อง 1,800 cc นะครับ iVTEC นะฮะห้องเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วแต่พอเป็น 1,800 cc เนี่ยช่องว่างในเครื่องเนี่ยเราสามารถล้วงมือเข้าไปหยิบไปจับไปทำอะไรได้อยู่นะครับไม่มีเหมือนกับฟิตโอ้โหล้วงไปเปลี่ยนไฟก็ลำบากนะครับไปทำอะไรก็ลำบากนะครับคันนี้ยังสามารถล้วงมือเข้าไปทำงานข้างในได้นะครับแล้วก็ตามซอกตามมุมต่างๆนะครับซับในคันนี้เดิมหมดนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแต่จะมีเรื่องของการพ่นสีด้านในมาหน่อยนะครับแต่มั่นใจครับว่าเดิมนะครับเนี่ยเพราะว่าตะเข็บเนี่ยก็ยังเป็นเดิมโรงงานยังจิกได้อยู่นะครับ ถ้ากับว่าสรุปนะครับภายในห้องเครื่องด้านหน้าเดี๋ยวไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดู part กันนิดนึงแล้วกันนะครับ part คันนี้เนี่ยแปลงหน้าเป็น minor change แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของชุดแต่งนะครับมานะครับกันชนหน้านะครับกระจังหน้านะครับมีแต่ไฟหน้าที่ยังเป็นตัว008 อยู่นะครับแต่พวก part พวกนี้เป็นทะลุเป็น 09 ไปแล้วนะครับก็ถือว่าแปลงมาได้สวยได้หล่อเลยนะครับอย่างถ้าลูกค้าอยากได้แบบ ให้มันเป็นแท้ 100% ก็เปลี่ยนไฟหน้าอีกชุดหนึ่งก็จะจบแล้วนะครับคันนี้ก็คือสภาพสมบูรณ์แล้วครับเดี๋ยวไปดูด้านอื่นกันต่อเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปที่ด้านหลังหรือด้านข้างนะผมพามาดูล้อกันหน่อยครับคันนี้เนี่ยล้อเนี่ยเป็น TE 37นะครับเป็นแบบขอบเงาล้อแบบกว้างนะครับล้อจะแบะๆนะครับมากับยางนะครับ2 21545 ขอบ 17 นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำแบบเหมือนล้อทรงแบะๆนิดนึงนะครับหน้ากว้างของเขาจะกว้างกว่าพวกรถ ล้อธรรมดาทั่วไปนะครับส่วนยางเนี่ยเป็นปี 2020 แล้วนะครับลูกค้าก็ยังใช้งานได้อยู่อีกสักปี 2 ปีนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูนิดนึงว่าด้านหลังเนี่ยเวลามันแบะมันแบะยังไงเพราะล้อคู่น่าจะเล็กกว่าคู่หลังนะครับ เนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยล้อตัวนี้คือออฟเซ็ตเขาไม่ได้เยอะนะแต่ความกว้างของล้อเนี่ยมันเยอะนะครับทำให้เวลาใส่แล้วล้อมันจะเป็นทรงแบะๆแบบนี้นะครับคือมันเป็นความตั้งใจให้แบะนะครับไม่ใช่ว่าพลาดแบะนะครับคือเขาตั้งใจให้ล้อเนี่ยแก้มันปีออกเพราะหนึ่งเนี่ยพอใส่แบบนี้ยางมันหลบอย่างนี้เวลารถมันจ้ำเนี่ยมันก็หลบซุ้มล้อด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพามาดูที่ด้านท้ายคันนี้หน่อยนะครับคันนี้เนี่ยไฟเนี่ยแปลงเป็นแปดเหลี่ยมนะครับเป็นตัว Minorchange แล้วเต็มระบบนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสเกิร์ตชุดแต่งที่มาด้วยนะครับสังเกตดูครับคือเวลามองมุมด้านหลังเนี่ยสวยเลยนะครับขับอยู่บนถนนสวยเลยประกบคู่กับยางแบบนี้นะครับคือล้อเขาจะแบะเนี่ยเวลามองมาอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนใครจริงๆครับคันนี้นะถ้าเกิดแต่งก็คือ ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับคือคันนี้มันมาทรงแบบอารมณ์แบบ หล่อแบบเรียบๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับคันนี้เนี่ยโคตรสวยเลยแล้วก็ได้แอร์ออโต้เป็นตัวท็อปแล้วด้วยนะครับเนี่ยทรงมองอย่างเงี้ยแล้วหล่อเลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก2จุดนะครับทะเบียนเป็นกรุงเทพแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตามมุมต่างๆเดี๋ยวผมเก็บภาพแบบสวยๆให้ดูดีกว่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในนิดหนึ่งนะคันนี้เนี่ยภายในเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นเรื่องของพลาสติกเป็นสีดำหมดเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังมาใหม่แล้วนะครับมีแอร์แบ็กอยู่ที่พวงมาลัย1ตัวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมีแอร์แบ็กอีก1ลูกนะครับคอนโซลก็เป็นสีดำนะครับตัวของแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับก็สามารถหมุนปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับจอวิทยุเป็นแบบฝังนะครับสามารถเสียบ AUX FM AM ได้เลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนิดนึง สามารถยืดหดได้ด้วยนะครับเอาขึ้นเอาลงแล้วก็ยืดหดได้ด้วยนะครับซึ่งรถปัจจุบันบางคันยังไม่มีเลยนะครับ ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรจอนะครับจะแบ่งเป็นข้างบนกับข้างล่างนะครับด้านล่างจะบอกเรื่องของมาตรวัดเกี่ยวกับรอบรถนะครับแล้วก็ไฟในอุปกรณ์ต่างๆนะครับด้านบนจะเป็นเลขดิจิตอลบอกความเร็วของรถยนต์นะครับตามซอกตามมุมของรถคันนี้ต่างๆก็เป็นเดิมๆหมดนะครับไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูตามเบาะภายในรถอีกหนึ่งรอบนะครับว่าสภาพเป็นยังไงดีกว่าครับ ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะก็ถือว่าไม่ได้อึดอัดนะครับนั่งก็จะสบายกว่านิดนึงเพราะว่าใน Civic เนี่ยพื้นตรงนี้คานนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับถ้าเกิดกล้องมองเห็นนะตรงนี้เขาจะไม่มีแบบเป็นคานรถขึ้นมาเหมือนรถเก๋งคันอื่นนะจะเป็นเฉพาะ Civic นะครับตรงนี้มันจะเรียบๆนะครับตัวเบาะนี่ก็ถือว่านั่งสะดวกสบายนะครับเบาะตรงนี้มันเป็นสีดำแบบหนังสีดำแบบหนังแท้แล้วนะครับก็จะนั่งสบายนะครับแต่ตัวเบาะเนี่ยก็จะอาจจะมีรอยบ้างนะครับกับการใช้งานนะครับนั่งนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็จะมีที่เท้าแขนอยู่ตรงนี้นะครับสามารถวางแก้วได้นะครับเด็กนั่งได้นะครับเพราะตรงนี้มันติดพื้นแล้วนะครับเด็กจะนั่งสูงๆตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดท้ายไปด้านหลังไม่ได้นะครับตัวนี้นะฮะ แต่สภาพเบาะก็ถือว่าโดยรวมนะครับ 100% ผมให้ประมาณ 85-90% นะครับ คือมันมีรอยของหนังแท้แต่ไม่ได้ฉีกไม่ได้ขาดนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีนี่ที่แขวน นะครับสำหรับซื้อแกงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาซื้อกับข้าวแขวนได้นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดแผงประตูเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ในรถเป็นสีดำหมดเลยดูสปอร์ตมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอกลักษณ์ของ Civic นะครับ หัวหมอนเนี่ยจะเป็นร่องนะครับ จะดูแบบ เป็นรถสปอร์ตไปเลยนะครับ ในส่วนของหัวเกียร์ตัวนี้นะครับ Civic ก็จะเหมือนกันทุกๆรุ่นนะครับ แต่คันนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนพวกแผนแป้นเกียร์ต่างๆนะครับ ด้ามเบรกมือก็ยังสวยสดอยู่เลยนะครับ ด้านหน้าเกียร์ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่เก็บของสัมภาระนะ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ข้างในนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ได้ถือว่าเล็กอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นตัวสำหรับปลดเกียร์ว่างนะครับ เวลาจอดรถนะครับ แล้วเข้าเกียร์ P ใช่ไหมเอากุญแจจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงเป็นเกียร์ N สามารถปลดเกียร์ว่างได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ลูกค้าสามารถกดตรงนี้นะครับ แบ่งชั้นนะครับ เวลาวางแก้ว2ใบนะครับ ก็จะวางอย่างนี้นะครับ ถ้าสนจะไม่เอาก็เก็บอย่างนี้ก็จะวางของได้เยอะนะครับ มีเปิดปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มองเถิบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของจริงๆจังๆครับ แต่ไม่มีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีช่องเสียบการ์ดอะไรนะครับ จะเป็นแบบเก็บแบบเดิมๆครับ แมนนวลนิดนึงนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับเวลาเปิดมานี่ยางอะไหล่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูซับด้านท้ายนิดนึงนะครับ ไม่มีการดุ้งท้ายด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ฟิงโค้ดเดิมโรงงานยังอยู่ครบครับยางอะไหล่ยังใหม่กิ๊บเลยนะครับ ไม่เคยมีการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แผ่นท้ายก็มีรอยน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่เคยใช้แน่นอนนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูเนี่ยตามซอกท้ายนิดหนึ่งนะฮะพวกนี้ฮะเนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ แม้กระทั่งด้านข้างตรงนี้นะครับ ซับตรงนี้ก็เดิมนะครับ ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ผมกล้ารับประกันได้เลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โครงสร้างนิดนึงนะครับ ผมจะไปเร็วๆเลยนะครับ ดึงทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะลูกค้าสังเกตนะครับ มองเห็นไหม นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังเป็นเม็ดเดิมอยู่นะครับ ไม่มีการชนนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูประตูที่2กันต่อ อึ๊บนะครับ ประตูที่2นะครับ ลูกค้าไล่ตามเม็ดได้เลยนะครับ เม็ดเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับ มาดูประตูบานที่3กันนะครับ อึ๊บ นี่นะครับลูกค้า เม็ดเดิมโรงงานนะครับไล่ดูอย่างนี้เลยนะครับเม็ดเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับไม่มีเหตุพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ โครงสร้างสมบูรณ์แน่นอน อันนี้คือในส่วนของประตูบานสุดท้ายนะครับไล่ให้ดูเม็ดแบบนี้เลยนะครับไม่มีการย้ำเม็ดนะครับเม็ดเดิมแน่นอนนะครับ 100% นะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคันนี้นะก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพในจุดต่างๆนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ความสมบูรณ์นะครับ ว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ เราให้ดูไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับขายของกันบ้างนะฮะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FD นะครับปี 2008 เป็นตัว 1.8E ตัวท็อปนะครับ ก็จะมีเรื่องของออปชันที่ให้มาก็จะเป็น Air Auto นะครับ แล้วก็จะมี Airbag ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมี ชุดแต่งนะครับ เป็นตัว part แบบ Minor Change แล้วนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ และไฟท้ายเป็นแบบแปดเหลี่ยมแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ทำเป็น minor ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ล้อนะครับเป็นขอบ 17 นะครับ ยางปี 2020 นะครับ ออฟเซ็ตแบบนี้นะครับ แพงนะครับ ล้อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นล้อทั่วไปพวกไต้หวันเนี่ย ออฟเซ็ตพวกนั้นจะถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นออฟเซ็ตที่แบบล้อแบบกว้างนะครับ ล้อจะออกดูแบะๆนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ดูไม่เหมือนใครนะครับ สภาพก็น่าจะสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็จะหล่อไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยปกติเนี่ยสมัยก่อนขายอยู่ 300,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูจาก YouTube แล้วก็ดูจาก Facebook ของ เจเอพี Auto Car เท่านั้นเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างก่อนจะบอกราคาผมขอประกอบไอ้ตัวนี้ให้เสร็จก่อนเพราะรื้อให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมทุกซอกทุกมุมไปแล้วนะครับ น่าจะสบายใจได้นะครับ ว่าสภาพเนี่ยเรากล้ารับประกันนะครับ ไม่ได้รถดีก็ได้รถฟรีไปใช้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของการใช้ Civic FD นะฮะก็คือ ค่า maintenance ค่าซ่อมค่าดูแลถูกแสนถูกครับ ดูแลสบายสบายกระเป๋าแน่นอนลูกค้าใช้มีแต่เหลือตังค์นะครับ คันนี้เนี่ยราคาพิเศษเลยครับ 289,000 บาทนะครับผ่อนนะครับ เริ่มต้นเพียง 6,000 บาท 5 ปีนะครับ แล้วก็ประมาณเกือบเกือบ 6,000 อีก 6 ปีนะครับ ราคานี้เนี่ยพิเศษเฉพาะลูกค้าเลยฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าประกันให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ ซื้อไปก็หล่อเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ สนใจนะครับยกหูนะครับโทรหาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเป็นรถอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมแจ็ค เจเอพี นะครับฮีโร่รถมือ 2 ต้องลาไปกับนิพพานรถมือ 2 ซื้อรถมือ 2 แบบไร้กังวลต้องรายการนี้เท่านั้นนะครับ ยังไงวันนี้ต้องลานะครับ สวัสดีครับ